สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพ คู่แข่งเดินก่อนแต่ว่าเดินย่อนะครับ เดินก่อนแต่เดินย่อ เราเดินหลังขึ้นสูงไปเลย มาแล้วครับออกแนวกองโจรมาแล้ว มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไปเป็นมาตรฐานรับโจรก่อน มาตรฐานรับโจรก่อนแทรกไป ลงไปครับ ต่อตัดเข้ามา ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะ กินสลับไปสลับมาอ๋อเขาต่ออีกครั้งหนึ่ง เขาต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับผม ทางงานก็ต้อง ไปนี่ ขึ้นมานี่ กินฟรีดีกว่าไหม กินฟรีดีกว่าดีกว่า รอคู่แข่งสักครู่นะครับ อ้าวยอมแพ้ซะงั้น เพราะหมากมันเดินยากเนาะแกโดนกินฟรีครับ อ้าว <laughs> ไปแล้วครับกระดานที่สอง มานี่ กระดานที่สองขึ้นมา มาแล้วกองโจร เดินทรงกองโจรทรงนี้ มานี่ ปิดเลยไหมเนาะไม่รอ ปิดเลยสิ <laughs> ลองปิดดูนะครับ จะปิดเร็วไปนิดนึงไหมไม่แน่ใจ ขึ้นมา ขึ้นมานี่ เตรียมไปกินฟรีหมายเลขสิบเก้า อุดขึ้นมา มานี่ เตรียมตั้งต่อ ขึ้นไปครับ มานี่ ต่อขึ้นไป มานี่ ไปครับ ต่อขึ้นไป ต่อเป็นคนละตัว รับกองโจร ขึ้นมานี่ เอาละเขาหลุดเข้าฮอตซะแล้วงานนี้จับกินฟรีหนึ่งตัว กินฟรี เข้าฮอตสายตรง เอา หลุดมานิดหนึ่ง มานี่ก่อน ก็ให้กินสองเลยก็ได้เนาะ ให้กินสองเลย นี่ครับเรียบร้อยไป มาดูคู่ที่สองครับผม กระดานที่หนึ่งคู่ที่สองเอาโจรอีกแล้วโอ้โห วันนี้เจอแต่กองโจร เจอแต่กองโจรทั้งนั้นเลย งั้นเราไปตามรูปแบบที่เราถนัด มานี่ ขึ้นไป เข้ามุมไป สามเหลี่ยมไป สามเหลี่ยมใหญ่ต่อเข้ามา เอาละช็อตนี้ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับวันนี้จะได้รู้ว่า ถ้าเขาต่อมาเราจะรับยังไง นะครับขึ้นไปนี่ หลายๆท่านก็คงจะสงสัยอยู่นะว่าถ้าเกิดกองโจรเดินก่อนเขาต่อเข้ามาจะรับยังไงนะครับ หลังจากต่อเสร็จให้เดินตามนี้ครับ นะครับ มานี่ ขึ้นไป กินฟรี หมากมันพาไปนะครับเขาจำเป็นต้องเดินนะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวเดินจริงๆครับ เขาจำเป็นต้องเดินเพื่อเปิดทางแบบนี้ กินกลับมา หนี เนี่ยเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับเดินได้ จะหมดตาเดินอยู่แล้ว อย่างมากก็เดินยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ดีที่สุดนะตอนนี้คือยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด อย่าปล่อยเวลาหมดเด้อพี่ <laughs> เสียศักดิ์ศรีหมดเลยเหรอ โอ้ยเอาละเด้องานนี้ มีสิทธิ์ครับท่านผู้ชม ถ้ามาแบบนี้เนี่ย โง่เฮงน่าจะปล่อยเวลาหมด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นั่นไงว่าไหมล่ะ เจอครับเล่นครั้งหนึ่งจะต้องเจอสักคนหนึ่งอะ หมากฮอตขั้นเทพตอนนี้ เปอร์เซ็นต์เจอคนปล่อยเวลาหมดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ต่อการเล่นครั้งหนึ่ง อันนี้เผลอๆไม่เดินเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะ คือถ้าเผื่อเขาไม่เดินก็แสดงว่าผมข้ามไปเลยนะครับไปคู่ใหม่เลย อ่ะมาดูคู่ที่สองใหม่ จริงๆคือคู่ที่สามแหละแต่ผมให้เป็นคู่ที่สองแล้วกัน เพราะว่าคู่ที่สอง เมื่อกี้เดินแค่เกมเดียว แล้วก็ทิ้งทิ้งกระดาน ที่หนึ่งท้ายกระดานแล้วก็ทิ้งกระดานที่สองทั้งกระดานนะครับ <laughs> ไม่เดินเลย เดินโจรก่อนแล้วเจอเราจับมุมได้ ไม่เดินซะงั้นนะครับผม อันนี้คนใหม่นะครับ ไปนี่ครับ ไปนี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นไป เอ๊ตัวนี้มันต่อได้ไม่ได้ ตัวนี้ต่อได้นะเนาะ ต่อขึ้นไป งงๆเหมือนกันนะตัวนี้ ต่อไปสิ ลองดู ลืมนะครับต่อได้ไม่ได้เนาะไม่รู้แหละต่อไปแล้ว นั่นแหละครับ อืม ไป ต่อได้นะ ขวางทางไว้ก่อน มานี่หน้าที่เราคือไปเข้าฮอต จำได้ครับช็อตนี้หน้าที่เราคือไปเข้าฮอต หน้าที่เขามาเส้นให้กิน เสร็จแล้วก็เข้ากินเราเราก็ปิด ลงมานี่เข้าฮอต มานี่ ไปนี่ ลงมานี่ เขาจะมาจับกินหมายเลขนี้นะครับ ให้เรามาจับนี่ก่อน อ้าวไม่จับนะครับ งั้นก็มานี่ ถ้าไม่จับกินเข้ามานี่ปุ๊บ งั้นเราก็ไปเข้าฮอตเฉยๆลงมาอ๋อจะมาฆ่าฮอต ถ้าจะมาฆ่าฮอตก็เดินให้กินหนึ่งตัว แล้วก็เข้าฮอตไปเลย เข้าฮอตไป ถอยหลังไปนู่น มานี่ มานี่มานี่ คู่ที่สอง ถือว่าตัดเหลือแค่กระดานเดียวนะครับผมฟรีให้อีกสองคู่เลย มานี่ เราฆ่าฮอตไป เข้ากินฮอตเรา ถอยยาวมานี่ เอาไงดี เดินเบี้ยหรือเดินฮอต นี่แหละครับ ต้องไปจับฝั่งนู้น ถ้าเดินให้กิน แล้วก็ฆ่าฮอตซะ น่าจะจบนะ เนาะ ฆ่าฮอตเลยเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วครับ นี่ มาทางไหนแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้ามาทางนี้ก็ดักนี่ เรียบร้อยครับ มาแล้ว ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ มานี่ ขึ้นไป ไปนี่ มาตรฐานพบห้าแต้ม มานี่ ขึ้นไป เอาแล้วครับ ตัดหางเราแล้วงานนี้ กินมา ไปนี่ มานี่ ขึ้นมา ลงไป เกมไม่ได้เป็นต่อเขานะครับ เผลอๆจะเป็นรองฝั่งหงายด้วยแต้มนี้ เผลอๆจะเป็นรองฝั่งหงายเสียด้วย อย่าปล่อยหมดเวลานะพี่ เก้า แปด เจ็ด เออ ต้องเดินเลย เดินสักตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ไป เดินเพื่อซื้อเวลาตัวเองก่อน มานี่ ลงไป เอาละ มาเข้าฮอต หลบก่อน ไม่อยากให้เขาเข้าฮอตไม่ใช่อะไรหรอก หลบก่อน จริงๆเราเดินก้าวไปหกก็ได้ แต่ว่ามันกลัวเขาจะมาเข้าแล้วมันจะมีผลกับเกม <coughs> เอาละครับ เข้าเส้นแล้วงานนี้ แล้วขยับ แล้วเริ่มขยับไปแล้วเรา เขาเข้ากินไม่ได้ เอาละ เดินให้กินฟรีหนึ่งตัว อ๋อ ต่อสอง เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า เดินให้กินฟรีเฉย เพื่อหลบทางไปนี่ครับ <coughs> โยงฮอตไปนู่น เราก็ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ งานนี้ เส้นไป <coughs> จะกินมาทางไหน กินมาทางสิบเก้าฮอตก็ตายนะครับ อ่า ก็ต้องเลือกกินมาทางนู้นนะครับ เราก็เข้าฮอตได้ทีนี้ จะมาต่อฮอต หนีก่อน <coughs> มานี่ ฆ่าฮอตซะ เรียบร้อยครับ มาดูคู่ที่สามอย่างเป็นทางการนะ คู่ที่สามนี่เป็นทางการ <coughs> เพราะว่าถือว่าตัดคู่สองออกไปเลย <laughs> เดินไม่จบเกม ขึ้นไป อะไรเนาะนี่ ขึ้นไป ขึ้นไป หมากอะไรวะ ตั้งฐานต่อสองก่อน เออนึกว่าจะเป็นกองโจรทีแรกไม่ใช่นะครับ เป็นดาวกระจายเฉยเลย หมากกระจายไม่ไม่ไม่ใช่ดาวกระจายนะหมากกระจาย มานี่ ต่อไป มานี่ จับกิน หนี ขึ้นนี่ มานี่ ลงไป ว้าว ต่อเข้าฮอตเลยไหม อ๋อ โดนยิงสอง ถ้าเราต่อเข้าฮอตเราจะโดนสิบเก้า ยี่สิบสี่ ยิงสอง เพราะฉะนั้นเราต่อออกก่อน แม้เกือบเผลอนะนี่ ผมกำลังจะเดินสิบไปเจ็ดต่อเข้าฮอต ที่ไหนได้เขาจะยิงสองนะครับ นี่ร้ายกาจ มานี่ ไปนี่ ไปนี่ เข้าฮอตไป ลงมานี่ ไป เข้าไป เข้ามาแล้ว จับนี่ มานี่ สวน อ่าขยับมาแล้ว ไป อืม หลบ หลบทางสองนะครับ งั้นก็จุกฮอตไว้ตรงนี้ หลบทางสอง จับกินสองหรือเปล่า อาจจะเดินมาจับหมายเลขยี่สิบห้า ไม่จับนะครับ ถ้าเขาเดินสามสิบยี่สิบห้าให้เราเดิน ยี่สิบสองสิบแปดนะครับ นะโอเควิธีแก้เนาะ สมมุตินะ แต่เขาไม่เดินนะครับ เขาเดินหนึ่งมาห้าแล้วเราก็เดิน ยี่สิบสองสิบแปดเช่นกัน เปิดกินพูดง่ายๆว่าเปิดกิน เอาละครับ จับไหนก็ไม่ได้ทีนี้ฮอต เหลือเดินเบี้ยเท่านั้นแหละครับหก หกมาเก้า เราก็กินฟรีหนึ่งตัว เบี้ยเดินไม่ได้เหลือแต่ฮอตทีนี้ เดินมาจับนี่ อืม ถ้าเดินสิบสี่ไปสิบให้กิน แล้วก็สามมาสิบก็น่าจะได้นะ เนาะ เนี่ยครับน่าจะได้ นี่ เพราะว่าฮอตตัวนี้น่าจะเอาอยู่ ลงมาแล้ว ไปแล้ว ฮอตตัวนี้น่าจะเอาอยู่ ขึ้นมา ไล่กิน หนีไหม หนีหรืออุด หนีหรือว่าอุด หนีก็โดนต่อสอง ไป ไป <coughs> ไป ครับอีกกระดานหนึ่ง ขึ้นมา ขึ้นไป ขึ้นมาครับ มานี่ ไป มานี่ หาตัวเสมอก่อน ไป หาตัวเสมอก่อน ถ้ายกสามสิบยี่ห้านี่แพ้เรานะ อย่าไปเผลอนะ <laughs> ตัวเสมอคือยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่นะครับ ตัวแพ้คือสามสิบยี่สิบห้า อ่าสามเอ็ดยี่สิบหกนี่ก็เสมอเหมือนกันแต่ยากหน่อย จุกจิกแยกนี้จุกจิกมาก ขึ้นมาแล้ว อืม เวียงไป มานี่ครับ ต่อไป ลงไป ลงมาเข้าฮอต เข้านี่ <coughs> เดินไหนก็โดนสองโดนสาม เว้นแต่เดินให้กินฟรี ถ้าเดินมาเข้าฮอตโดนสามต่อทั้งหมด เว้นแต่จะเดินให้กินฟรีอ่าเว้นแต่จะเดินให้กินฟรีทรงนี้ ถึงจะไม่โดนนะครับ ที่เหลือโดนหมด มานี่ จับกินฟรี กินด้วยไม่ได้กินได้แต่ตายครับ โอเค